คือหายไป สิมาบอกว่ากล่าวกันสักคำ
บ่เป็นหยัง บ่จากมือนี่ มือหน้าก็จากกันคือเก่า
Action
เอ้า เล่นไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ของผมนี่ cut คือ action นะแต่ว่าคุณเล่นผิดในบทมันต้องคุณต้องพูดว่าก่อนจะไป ไม่คิดจะล่ำลากันหน่อยเหรอดอม
ก่อนจะไป เริ่มลากันหน่อย
แล้วคุณก็เดินมาเท้าฝาโปรงรถ ฉันใช้ชีวิตทีละ 1.4 ไมล์ นั่นแหละแล้วคุณขับรถออกคู่กันเอ้ามา
ไอ้นั่นมันฟาสหรือเปล่า
อันนี้บทผมคุณจำผิดเรื่องกับหนังมันคล้ายๆกันได้
กูพิการเนี่ยนะใช้ชีวิตอยู่กับรถเนี่ย
และพบกับสามสาวจากจักรวาลไทยบ้าน
เบอร์2เบอร์3ถ้าทายไม่ผิดเบอร์4มึงอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรครับ
อันนี้เป็นกล้องของอเมริกา
ต้องดูกี่มวลถึงจะจินตนาการขนาดนี้
คุณอย่าไปนี่ดิโอเค action โอ้ย cut cut cut
พี่แล้วผมก็ดอมออกตอนไหน
ผมก็ซ้อมบทไปแล้วนะฮะ
ผมก็รอไอ้ติ้งอยู่ของคุณอะไร
เฮ้ยดอม จะไปไม่คิดจะลาสักคำเหรอ
ฉันใช้ชีวิตวันละ1/4ไม้เท่านั้น
นี่จะเลิกกองแล้วยังไม่ได้เหรอเนี่ย ท่องดินะก็ท่องด้วย
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 45 สัปเหร่อเตรียมทำพิธี
ฉันใช้ชีวิต เศษ1/4 ไม้เท่านั้นแหละ